สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคาบเรียนคณิตศาสตร์กับ Kru Toey นะคะ วันนี้ Kru Toey จะมาสอนเรื่องรูปทรงเรขาคณิตสามมิตินะคะ ก่อนอื่นเราลองมาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่ารูปทรงเรขาคณิตสามมิตินั้นแตกต่างจากรูปเรขาคณิตสองมิติยังไงนะคะ
รูปเรขาคณิตสองมิติ มีเพียงความกว้างและความยาวเท่านั้นนะคะ ส่วนรูปเรขาคณิตสามมิติจะมีความกว้าง ความยาว และความหนาด้วยนะคะ ดังนั้นรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิติต่างกันตรงที่ รูปเรขาคณิตสามมิติมีความหนานั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะ รูปทรงที่เราจะมาเรียนเป็นรูปทรงแรกนั่นก็คือ รูปทรงกลมนะคะ ทรงกลมนักเรียนอาจจะเคยเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ มากมายหลายอย่างเลย ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบหรือลักษณะของทรงกลมกันนะคะ ทรงกลมจะต้องมีลักษณะผิวข้างโค้งเรียบนะคะ แล้วก็จะมีจุดศูนย์กลางของทรงกลม โดยทุกๆจุด ที่อยู่รอบของทรงกลมนั้นจะมีระยะห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปทรงเรขาคณิตรูปที่สองนะคะ รูปทรงเรขาคณิตสามมิติรูปที่สองนั่นก็คือ กรวยนั่นเองนะคะ รูปกรวยจะมีลักษณะดังนี้ค่ะ รูปทรงกรวยนี้นะคะก็จะมี ฐานหรือหน้าตัดเป็นรูปวงกลมหนึ่งวงนะคะ แล้วก็ผิวข้างเขาจะ โค้งเรียบนะคะ มีที่สำคัญคือมีจุดยอดหรือมียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานหรือหน้าตัดนะคะ รูปทรงเรขาคณิตสามมิติรูปที่สามก็คือรูปทรงกระบอกนั่นเองนะคะ ทรงกระบอกจะมีลักษณะรูปดังนี้เลยค่ะ รูปทรงกระบอกนี้นะคะ ก็จะมีฐานเป็นรูปวงกลมทั้งหมดสองฐานนะคะ แล้วก็จะมี ในส่วนของผิวข้างจะเป็นโค้งเรียบนะคะ ซึ่งฐานของเขาทั้งสองฐานนี้นะคะ ก็จะอยู่ในระนาบที่ขนานกันนะคะ รูปเรขาคณิตสามมิติรูปที่สี่นะคะ ก็คือพีระมิด พีระมิดนะคะ ก็จะมีลักษณะดังนี้เลยค่ะ พีระมิดจะมีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม มีจุดแหลมหรือจุดยอดนะคะ แล้วก็จะมีสันหรือเส้นขอบนะคะ รูปพีระมิดนะคะ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ ก็มีพีระมิดสามเหลี่ยม พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม พีระมิดฐานห้าเหลี่ยม ฐานหกเหลี่ยมนะคะ การเรียกชื่อก็จะเรียกชื่อตามลักษณะของฐานนะคะ รูปเรขาคณิตสามมิติรูปที่ห้านะคะ ก็คือปริซึม ปริซึมนะคะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะดังนี้เลยค่ะ รูปปริซึมนะคะ ก็จะมี ผิวข้างหรือหน้าข้างนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ แล้วก็จะมีฐานทั้งหมดสองฐานนะคะ ซึ่งฐานจะมีลักษณะเป็นรูปหลายเหลี่ยมค่ะ อาจจะเป็นฐานสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยมนะคะ ก็ เวลาเรียกชื่อปริซึมสามเหลี่ยม ปริซึมสี่เหลี่ยม ปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะ ก็จะเรียกชื่อปริซึมเนี่ยค่ะ ตามลักษณะของฐานของเขา เด็กๆดูที่กรอบแรกนะคะ มีรูปวงกลม ทรงกรวย และทรงกระบอกนะคะ ต่อไปในกรอบที่สองนะคะ จะเป็นรูปพีระมิดและปริซึมนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจำแนกตามลักษณะของผิวข้างหรือหน้าข้างนะคะ กรอบแรกหน้าข้างหรือผิวข้างจะเป็นโค้งเรียบนะคะ ส่วนกรอบที่สองนะคะ ผิวข้างหรือหน้าข้างจะเป็นรูปเหลี่ยมนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้นักเรียนลองสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเองนะคะ โดยการลองจำแนกรูปเรขาคณิตสามมิติ โดยใช้เกณฑ์หรือแบบอื่นดูนะคะ ว่าจะจำแนกได้อย่างไรบ้างค่ะ จากนั้นนะคะทำใบงานที่หนึ่ง รูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ โดยคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนวาดรูปเรขาคณิตสามมิติแต่ละแบบ และวาดภาพสิ่งของที่พบในชีวิตประจำวัน ที่มีลักษณะ คล้ายกับรูปเรขาคณิตต่างๆ พร้อมทั้งอธิบายลักษณะและระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ Kru Toey มีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ เช่น รูปกรวยนะคะ รูปกรวยมีลักษณะคล้ายๆกับ องค์พระปฐมเจดีย์ของเรานั่นเองค่ะ โดยมีลักษณะฐานเป็นรูปวงกลมหนึ่งฐาน ลักษณะหน้าข้าง ผิวโค้งเรียบ มียอดแหลมไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่หนึ่งให้เรียบร้อยนะคะ